สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหกลับมาแล้วกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ EP นี้นะคะพบกับ artist หนุ่มที่แบบว่า หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณใหญ่ Monotone ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห จริงๆพูดชื่อผิด ต้องบอกว่าคุณปัญญานิรันดร์กุล
ครับ <laughs> ถูกต้องนะครับ
<laughs> ถูกต้องนะคะ
ครับ
มีคนทักผิดบ่อยไหม
มีอยู่เรื่อยๆครับมีอยู่เรื่อยๆว่าเป็นหลานหรือเป็นลูกเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็คง
มีอยู่เรื่อยๆอ่าฮะ
หน้าคล้ายๆนะตีใส่แว่นมันก็คงมี type หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าเป็นนักร้องนะ จะต้องคิดว่าเป็นหมอ
ครับหรือบัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับมี
คุณหมอ อ่ะเป็นหมออะไรเงี้ยอ่าฮะเป็น
ครับผม ครับ
แต่จริงๆแล้วจบอะไรคะ
จริงๆผมจบด้านออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมครับ
โอ้โห
Product Design ครับ
คนละคนละเรื่องเลยนะ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็คนละเรื่องเหมือนกันนะคะ นอกจากแบบว่าจะมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะกับต๊ะต่อนยอนมิวสิกของเราแล้วนะคะต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมวันนี้มาทำอาหารด้วยคือบอกว่าไม่มี skill การทำอาหารเลย
ผมถนัดรับประทานมากกว่า
อ๋อโอเค
<laughs> ครับ
กินเป็นก็เยี่ยมยอดแล้วนะคะโอเคเห็นบอกว่านอกจากเมื่อก่อนใช่ไหมคะร้องเพลงใช่ไหมคะแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยอะไรประมาณนั้น
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
ยังมี มีภาคสปอร์ตโฆษณาด้วย
เป็นอีกหนึ่งงานที่ทำเยอะพอๆแบบกับร้องเพลงครับ
โอ้โห
ครับ
อยากจะฟังเหลือเกินไม่รู้ว่าเขาพากโฆษณาอะไรบ้างนะลองอ่านสิคะ
<laughs> น้ำบ๊วยเจียงตราบ๊วยก่อ ผมขออ่านให้มันเยอะๆนิดนึง <laughs> อ๋อโอเคเหมาะสำหรับน้ำจิ้มห้อยจ๋อ
<laughs>
กุ้งชุบแป้งทอด
เฮ้ยเสียงคุ้นมากเลยอะ
อาหารชุบแป้งทอดต่างๆ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้โอเค
ดีครับ
มาถึงเมนูของเราวันนี้ดีกว่าเมนูนี้ชื่อว่าปาท่องโก๋ไส้กุ้งนั่นเองนะคะต่อไปอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนทีนึง
ได้ครับได้ครับ
อ่ะ เสร็จละแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปทอดกันอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูซิ
อ่า โอเค
โอ้
ไม่เลวครับสำหรับครั้งแรกในชีวิต
นี่โอเคอ่ะงั้นทำต่อได้เลยจ้ะ
<laughs> ครับ ได้ครับได้เลยครับ
ไม่ต้องซูมนะมีเรากลัวคนอื่น
โอ้ลืมให้ใส่ผ้ากันเปื้อนไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ลืมให้ใส่ผ้ากันเปื้อน จริงๆแล้วเมนูเนี้ยมันจะมีขายตามร้านอาหารจีนนะ
ครับนึกออกเลยครับ
แล้วเขาก็แบบว่าพอไปถึงใช่ไหมคะ
สกาล่ามีครับสกาล่าที่สยามครับ
ใช่มีความตั้งใจอยากไปกินมาก
ครับ
แล้วพอไปถึงหมดค่ะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
ครับทุกคนจะเละจริงๆครับเนี่ย <laughs>
โอ้โห อันนี้ ปู อ่ะ
แล้วถ้าเกิดพอทอดแล้วงามไม่ไหม้อะครับ
ไม่ค่ะเนี่ยเพราะเมื่อกี้ลองแล้วมันไม่ไหม้
อ๋อ
โอเคเพราะต้องใช้ไฟแบบว่าอ่อน
ครับ
ค่ะ จะมาทอดกันนะจ๊ะ ใส่แบบกุ้งหนาเหมือนกันนะ
ครับ <laughs> แต่กุ้งมันน่าจะ โดนความร้อนนิดนึงแล้วมันก็น่าจะสุกนะครับ
ใช่สุกไวค่ะ
ครับ
โอเค ดี ไม่แบบว่าไม่แรงไปถ้าแรงไปเดี๋ยวปาท่องโก๋จะไหม้
ครับ ผมเคยได้ยินใครตอนนั้นต้องมีใครที่จะต้องทำงาดำสักอย่างแล้วเขาบอกว่าแล้วมันจะรู้ได้ไงอะว่าถ้าเกิดว่า
ว่ามันสุกใช่ไหม
มันสุกเขาบอกว่าก็ใส่งาสีขาวลงไปหน่อยสิพองาสีขาวมันเริ่มเปลี่ยนสีก็รู้แล้วว่ามันได้ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นงาถ้า
อ๋อ แล้วถ้าไม่มี งาขาวทำไงอ่ะถ้าซื้อมาแต่งาดำทำไง
<laughs> เออ
เย่โอ้โหเสร็จแล้วนะคะกับปาท่องโก๋ไส้กุ้งนั่นเองนะคะ มีส่วนร่วมในการทำด้วยวันเนี้ย
ครับผมก็ ผมเป็นแผนกที่
<laughs>
ยัดไส้แล้วกันครับยัดไส้หลังจากที่พี่ติ๊กปรุงมา
อ๋อ
อย่างดีแล้วแล้วก็ ทอดก็
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคนละชิ้นเลย
ครับผม
เดี๋ยวแบบไม่จิ้มก่อน อืม
อืม อืม
อืม มันเข้ากับปาท่องโก๋เนาะ
ครับอร่อยครับอืม
กรอบดีเนาะ อืม อืม
เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
เออ
<laughs> รับประทานง่ายครับ
อือหือ
อืม
อืม
กุ้งนี่ยังไงนะครับพี่วิธีการทำไส้ของมันเนี่ยครับ
ก็ล้างกุ้งให้สะอาดใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะ
ครับ
ซับน้ำให้แห้ง
ครับ
แล้วก็เอาไปตำหรือว่าเอามีดตีก็ได้ตีให้มันแบนๆไม่ควรจะสับ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะอันนี้ยังแบบว่าไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่
อืมแต่
ถ้าจริงๆเนี่ยต้องเด้งกว่านี้
เท่านี้นี่ผมว่ามันเท่านี้นี่ถือว่าแบบข้างในเด้งแล้วข้างนอกกรอบมากเลย
อืม เด้งแล้วเหรอคะ
ครับครับผมอ๋อ
<laughs> โอเคคือมันจะช้าตรงที่แบบว่าวิธีการทำกุ้งเนี่ยแหละค่ะก็ต้องล้างให้สะอาดใช่ไหมซับน้ำให้แห้งแล้วก็เอามีดอะค่ะอันใหญ่ๆค่ะมาตี
<laughs> ครับ อื
ตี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 อะค่ะ
มครับผมเพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าขั้นตอนการทำประมาณนี้ผมสามารถทำที่บ้านได้
อือฮึ อือฮึ
ขนาดผมเป็นคนไม่ทำอาหารนะผมยังรู้สึกว่านี่มันง่ายเลย
ค่ะ เหมือนขนมปังหน้ากุ้งหน้าหมูเลยค่ะแล้วก็จะปรุงรสตามที่เราชอบอะค่ะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ครับ ครับ อืม ครับ
เกลือซีอิ๊วขาวประมาณนั้นค่ะก็จะเป็นสูตรพื้นฐานทั่วไปเนาะใครชอบรสไหนก็ตามใจคนทำเลยก็ง่ายๆค่ะเสร็จแล้วก็หมักแล้วก็เอามาใส่ปาท่องโก๋ที่เรามีอือฮึ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม อื มครับผม
ง่ายๆดีเนาะอือฮึ
ครับ ได้ครับ
อืม ก็เป็นอาหารที่แบบว่าง่ายๆนะแต่ว่าหากินยากเวลาไปร้านอาหารจีนแบบว่าไปทีไรนะชอบหมดทุกทีเลยนะเราก็เลยแบบเอ๊ะทำกินเองดีกว่านะไม่ต้องแบบว่าไปนั่งแบบว่าเสียใจอยู่ที่ร้านใช่ไหมอุตส่าห์ขับรถไปตั้งไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำอยู่ที่บ้านก็แบบว่าทำกับครอบครัวนะแล้วก็กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยนั่นเองนะคะโอเควันนี้เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะคะกับปาท่องโก๋ไส้กุ้งนั่นเองนะอาหารง่ายๆสไตล์คุณใหญ่
ครับ
Monotone นะคะโอ้โหเข้าเหมือนกันนะตอนแรกไม่คิดนะว่าจะเข้ากับ
ครับ <laughs> เข้ากับหน้าผมเข้ากับหน้าผม
สไตล์ของคุณ <laughs> เป็นอาหารจีนนะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะคะกับต๊ะต่อนยอน
<laughs> ครับผม
STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองค่ะจะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน